ตอนนี้มองเห็นชัดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ชัดแท้ทีเดียว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการมองเห็นจริงๆนะครับ ความรู้สึกแรกนึกถึงบุญคุณคนที่ คนที่ทำการผ่าให้ผมเนี่ยครับ นึกถึงบุญคุณของคุณหมอ และก็นึกถึงบุญคุณของเจ้านายผมคือคุณบินบรรลือฤทธิ์กับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ นึกถึงที่ว่าเขาเนี่ยได้ช่วยให้ผมเนี่ยครับมองเห็นครับเนี่ย
สดสดชื่นขึ้น
โอ้โห ดีสดชื่นมากเลยอ่ะเหมือนกับชีวิตใหม่จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อผมก็ลองตาบอดดูสิครับจะได้จะได้รู้นะครับว่าเป็นยังไงครับ มีเยอะนะครับ
โอ้
ครับ แต่ว่าผมก็ขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
เพราะอะไรคะเพราะว่าอดีต
มัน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 ก็ผ่านมามากนะครับ
เข็ด
ที่ที่เราเห็นมาแล้ว ประสบเหตุการณ์มาแล้วครับ
อย่างนี้เราเข็ดเลยไหมคะ
เพราะว่าเป็นคนที่ยากจนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งพอเรามาอยู่วงวงดนตรีหรือว่าอยู่เป็นนักร้องลูกทุ่ง ยิ่งจนเข้าไปใหญ่อีกแทนที่จะรวย ไอ้พูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยว่าต่อว่าในทุนอะไรเงี้ย คือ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 ผมไม่มีรายได้อะไรครับ ทางค่าเปอร์เซ็นต์เทปค่าเปอร์เซ็นต์แผ่นค่าร้องยังฟรีเลยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามา
เข้าครับ เข้าเยอะครับ ด้วยความสงสารที่เขาสงสารผมนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความรักเมตตาผมตลอดนะครับ
หลังจากนี้ก็แสดงคอนเสิร์ตได้เต็มที่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่า
จะ ครับก็เริ่มจะเริ่มได้ครับ
มองเห็น
ประมาณ แต่คุณหมอบอกว่าประมาณสักถ้าจะให้ดีจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ต้องสักสองเดือนหรือสามเดือนไปแล้วเนี่ย ดีแน่นอน จะระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าจะเข้าสังคมเข้าสังกัดอะไรต้องคิดให้มากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันพลาดมาพลาดมานี่มันแทบเอาคืนไม่ได้เลยครับ เหลือแต่ชีวิตเท่านั้นเองที่อยู่ได้ทุกวันนี้นะครับนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ เป็นนักร้องและอย่าจนอย่างผมนะครับ พยายามตั้งสติตั้งตัวให้ดี ไม่ใช่ว่าตอนดังแล้ว มีเงินก็ไปเที่ยวไปกินอะไรหมด อย่างผมนี่มันไม่พอจะกิน มันไม่พอจะเที่ยว และมันไม่พอจะใช้นะครับ ใครเขาก็เห็นผมอยู่นี้จริง ๆ นะครับตั้งแต่แรกๆนะครับ มันถึงเป็นที่มาของชีวิตของแสงสุรีย์รุ่งโรจน์ครับเนี่ยเรื่องนี้แล้วครับ
มีค่ายเพลงอะไรติดต่อมาไหมคะไม่อยากมีค่ายเลย
ก็ทำเขาของเองก็ได้ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยดีกว่านะครับเพราะพวกเพื่อนฝูงช่วยๆกันไปช่วยกันทำหากินไปอย่างงี้ดีกว่า
แสดงว่าก็ตัดสินใจแล้วว่าคงอิสระไม่มีค่าย
ครับผม อิสระครับ อิสระแน่นอนเลยครับ อิสระครับ เป็นงานร้องเพลงครับ เป็นงานร้องเพลง แต่ถ้ามีที่ท่านอยากจะทำบุญกับผมจริงๆนะครับทำบุญช่วยเหลือชีวิตของผมเนี่ย ช่วยเหลือ สัตว์โลกตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยที่ท่านจะได้บุญกุศลไปก็ช่วยมาได้ครับตามบัญชีของผมก็ได้จะหาว่าพูดกับกอกนะครับบางทีอดไม่ไหวจริงๆครับเขาก็โทรมาเขาก็โทรมาต่อว่านะครับว่า ทำเป็นหญิงบ้างอะไรบ้างไม่อยากจะรับอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยยิงเลยนะครับชีวิตของผมครับเป็นก็ เป็นชีวิตใหม่แสงสุรีชื่อเพลง
อันใหม่ใช่ไหม
น่าจะเป็น น่าจะเป็นเทวดามาช่วย
อ๋อ
อีกเพลงหนึ่งสองสามเพลง มีเพลงเทวดามาช่วย มีเพลงชีวิตใหม่แสงสุรีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ชีวิตแสงสุรีนั้นผ่านไปแล้วเพลงหนึ่ง ที่ร้องฟังเมื่อกี้เนี่ยครับ
เหมือนอาก็จะไปลง YouTube เหมือนเดิม
ครับลง ยูทูบ เหมือนเดิมครับผม ยูทูบ แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ
อ่ามีอะไรฝากถึงแฟนเพลงที่แบบเออรอคอย
ครับ ครับขอฝากแฟนเพลงทุกคนนะครับขอฝากแฟนแฟนเพลงทุกคนมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่ยังเมตตาสงสารแล้วก็ให้ความรักเมตตาแก่แสงสุรีนักร้องคนจนคนนี้นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะช่วยกันอุปการะช่วยกันอุดหนุนผมอีกครั้งหนึ่งให้ผมได้มี โอกาสนะครับได้ร้องเพลง เพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัวตลอดไปครับผม